เจ้าข่อย
ว่าเพิ่นขึ้นมาค้ำมาคูณให้ชาวบ้านปะข้าวแล้ว
เลขอะไรคะวันนี้หวยลาวออกนะมื่อนี้ออกนะเจ๊ตังยังไม่ได้ไปตามลาวให้กับ FC เลยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ ใครที่เข้ามาในไลฟ์สดเดี๋ยวรอเดี๋ยวแอดจะ เดี๋ยวช่วงจังหวะที่ว่างเดี๋ยวจะโทรหา แม่น้อยพ่อเฮงแล้วก็แม่ตั้นนะคะ แล้วก็พ่ออุดมนะคะ
โทรศัพท์ข่อยแบต
กับที่เก้า
ครับ มัน
ก็บ่แน่แล้วแต่เมื่อเห็นเพิ่นที่แรกก็ยังออก
เมื่อเขาแรกกัน ขึ้นเฮียก็ขึ้นมัน
บ่อนเมื่อพญาชูเอาเพิ่นเขามาฟัง
อันเฮียเขาเลี้ยงแรกขึ้นกัน31เมื่อนั้นก็เอาอันนี้ขึ้นก็ขึ้น31มันอะไรก็ออก31
เด้อมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้คือวันที่12เด้อ
วันที่12
12แห่13เห็นไหม
ขึ้นมือใดออกมือนั่นบอก
ลองเบิ่ง
มือนั่นที่เอาเห็นขึ้นมือแรกนะอันที่เอามามือแรกนะโผล่มามือแรกนะเลขก็ออก31คือกันกับเพื่อโบราณเลย
เลขลาวเลย
เลขลาวออก
เลือกโผล่ขึ้นมือ13
แต่ว่าบ้านเขาเพิ่นส่วนมากเพิ่นไปถึง13เอา31เพิ่นไปเจอกัน48 84
เมื่อเอาเพิ่นเขามาฟังก็
แต่ก็ถือก็ขอว่าถ้าจะอยากขึ้น
งวดนี้เด้เอาตัวใด
มื้อนี้เพิ่นขึ้นมานี่ก็ที่12ตัวเพิ่นขึ้น12เนาะ
ตำเล่าบ่
ไปตำลาวหั่นตัว
แม่
ตำเล่าเลย
ตำเล่าตำเล่า
ถ้าเลขไทยก็ซื้อ31กันแล้วเนาะ
เลขไทยเอาตัวใด
31กันแล้ว แต่ว่า13จังไหนมันก็บ่ออก
เลขไทยงวดใด
งวดที่วันที่16สิงหาคม
พศ2567
67นี่แหละจ้า
แสดงว่าเพิ่นขึ้นมือใดให้โชคมือนั่น
จ้าเพิ่นให้โชคอีหลี
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
มื้อนี้วันที่12
12บ่ครับ
สงสัยสิออก21ที่ไหนวู้
ครับ
อย่าลืมตำลาวนะคะตำลาวด้วยพี่น้องเพิ่นบอกว่าตำลาวนะคะ วันที่12
อันนี้ก็เอาไปแค่แนวทางเด้อจ้า
ครับ
เป็นเพียงแนวทางเดี๋ยวพา FC ไปส่องตัวเลขโชคลาภนะคะท่านผู้ชม บ้านปลาขาว
เอากับซูมไปนะครับ
ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์โอ้
เห็นสิ
สุรินทร์
ตอนแรงตอนแรงที่
อ๋อบุรีรัมย์นะคะ
เพิ่นเห็นด้วย
บุรีรัมย์นะคะท่านผู้ชม อ้าวเห็นอยู่บ่ในนี่เห็นบ่ เห็นบ่ในแม่ตะเคียน
บ่ขอยบ่เห็นเลขนึงเพิ่นจักเที่ยดอก
ฮะ ผู้ใดเห็น ผู้ใดเห็น
โถผู้เห็นไอ้โถผู้ใดเห็นน่ะ
เพิ่นเห็นอยู่หมองนั้นเนาะ
ข่อยบ่เห็นจักเที่ยดอกเลข
จานโทเห็น
ลา 04กับ
ฮะ
อัน94นั่นแหละครับ
โตนั่นละ เห็นตัวเก้าอันนั้นละ
แต่ว่าอันวันมันก็12มันเลข มันก็อาจจะเป็น
อืม
21
ค่ะ
49
21
94ก็ได้มันบ่ล่ะมันก็เลข4ตัวเด่นเนาะ
149
แม่น อาจจะเป็น1249บางทีมันก็
1249โอ้สี่ตัวเล่าพุ่นน่ะ
แม่นก็4ตัว
โอ้ ออกสี่ตัวแตกดังระเบิดเลยเด้อสาง แม่นบ่
มันขึ้นวันที่12
ค่ะ
วันนี้หรอก เลขล่ำหลอกไง
ความรู้สึกก็สิบ่เป็นอยู่บ่เจ้าสิบ่คิดอยู่บ่
ผมมัก04
อ๋อ
เพราะว่าศูนย์เลขมันบ่ทิมศูนย์นะครับเลขเรา
แม่นบ่
มันแม่น
คิดว่างวดนี้ศูนย์มา
บางหันก็บางหันก็0880
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
มันออกหมื่นวันก็05 05นี่ออกอย่างหรูเลยเพิ่นก็ให้มาตัว 0550 0440เนี่ยมันก็ออกอยู่เลยว่าไปไส
อ่ะตำลาวผ่านไปถามรัฐบาลไทยเนี่ยบัดนี้
ครับตามเล่า
งวดนี้เด้
ท่านเอง
บ้านเฮาตัวเด็ด ได้ตัวใด
มันก็ 142 142ตัวเพิ่นเลขแม่ครูเพิ่นให้เพิ่นไปเอาอยู่เรือแล้วมันตรงกันกับอยู่บ้านตูมนะครับ
เลขแม่ตะเคียนเฮาน่ะ 142 อ๋อเลข
แม่ตะเคียนบ้านตูมเพิ่นไปจุดเขาได้142คือกัน
หมายความว่าเลขของแม่ครู่
ครับแม่ครูเรานี่
เพิ่นได้มา
ครับเพิ่นก็ได้อยู่เรือนี่เพิ่นก็จุดธูปได้อยู่นี่ได้142
ค่ะ
124หรือ42เนี่ยนั่นล่ะก็ไปจุด
งวดที่แล้วเขาบ่
งวดที่แล้วบ่เข้า
อ๋อมันหลุดงวดหนึ่งบ่
ครับ แต่ว่างวดก่อนนั้นมันออก1อันนี้ยังก็21 มันถึง 21
ค่ะ อย่ามาให้เพิ่นไปมาทางพี่นะสั่ง อย่ามาพี่อย่ามาพี่
โอ้รถมันมาเอา
ค่ะ โอ้เลขแม่คู่นี่เพิ่นปล่อยมาแล้วนะจ๊ะ
ครับมันเพิ่นก็142บ่
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปอันเอียงของบ้าน ไปบ้านตูมเพิ่นก็ไปจุดแม่เจ้าแม่ตะเคียนคือกัน
ค่ะ
เพิ่นก็ได้142ตัวเดียวกัน เพิ่นก็เลยอันนี้เลขไทยเนี่ย
เลขรัฐบาลไทย
แม่นครับลองซื้อเบิ่งมันพามันออก
เพราะว่า
ผมก็ บ่ฮู้
เลขแม่คู่เพิ่น
แต่ผมมัก 49 94คือเก่าผมซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว2คู่มื้อนั้น
ค่ะ กะหลายตัวเนาะค่ะเนาะสร้างเฮากับพิจารณาเอา
คือเพิ่น แม่นพิจารณาเอาแต่ว่า
สำหรับตัวเลขของสร้างนี่
มันก็แล้วแต่บุญวาสนาของคนเนาะเลขลาวเลขไทยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ขนาดผมยามเขาถือผมก็บ่ถือนำเขาคือกัน <laughs> ผมบ่มักผมก็บ่ซื้อ
บางเทื่อเฮาก็บ่มักเนาะ นะคะ
แต่ว่าไอ้
อ่ะพี่น้อง
มื้อนั้นเฮ็ดพิธีอิหยังก่อสะเดาะเคราะห์
ค่ะ
เปิดดวงนั่นผมเห็นเลข94ตัวแดงจึ่งๆผมก็เลยซื้อ
ค่ะ เห็นตัวแดงจึ้งครึง
94เลย อยู่เงินน่ะมันก็เป็นตัวแดงขึ้นซุมอื่นบ่เห็นเนาะเห็นตัวเดียวผมก็เลยซื้อ94
ฟังเอาเด้อพี่น้องตัวเลขของช้างโถเพิ่นว่าเพิ่นเห็นผู้เดียวนี่ล่ะ
ครับผมก็เลยซื้อเพิ่นก็ถามอันพวกไอ้พ้องมันก็ถามก็เลยว่า94เพิ่นน่ะบอกเราอยู่
เป็นเลขของเพิ่นเองนี่ล่ะ บอกเพิ่นไปตัวเดียวโคโลนี่นะ
ครับตัวเดียวเขารู้ผมก็ออกไว้ผมก็ซื้อลอตเตอรี่โลด
อ๋อซื้อไว้แล้วบ่ตัวนี้
ซื้อไว้แล้ว94ตัวเดียวเลย
ไปจักใบแล้ว
2ใบ
คันถึงนี่ 12 ล้านแล้วนะ <laughs> เทื่อเพิ่นให้โชคว่าแน่นอนแน่เนาะค่ะเนาะ
บ่ได้ซื้อหลาย 12 ล้านแล้ว ครับผมครับใช้วิจารณญาณเบิ่ง
เพราะว่าอันสร้างนี่เป็นผู้อันเอาเรือขึ้นมา
ทั้งเรือทั้งนี่แหละก็ไปเอาขึ้นเบิดทั้งสอง
เรือแล้วก็แม่ตะเคียน
ก็ไปหลายคนอยู่แต่ว่า ช่วยกันไปแต่ว่าจักยังไงมันก็ได้ถือตลกจักแต่ของจังซี่
อาจจะมีเส้นอะไรหรือเปล่าบางทีเนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นให้เจ้าส่องเห็น
ครับ
แล้วก็
แต่ว่าผมก็ถือหวยลาวย้อนไปผมก็ไปขออยู่เรือผมก็ถือเรื่อยเลยหวยลาว
ไปขอโชคอยู่เรือก็ถูก
ครับ เลขลาวล่ะ56ก็ถือ56แน่นั่นเรือช่วงเวลาก็บ่ได้ไป ถ้ามีเวลาก็ไปขอเพิ่นก็ให้อยู่
ก็อาจจะบ่ได้ซื้อเยอะเนาะค่ะเนาะ
ครับบ่ได้ซื้อหลายดอกหวยลาวนั่น
ผู้ใดทุนหลายก็อาจจะสึกหลายเนาะ
มันมีทุกงวดไปซื้อหลายก็ตายนั่นแหละ
<laughs>
งวดละ20งวดละ50บาทก็พอซื้ออยู่
ค่ะแม่นอยู่
นี่ซุ่มนี่เลยหวยลาวบ่ได้นี่ซื้อ
อ๋อตำลาวได้พี่น้องอ๋อซุมนี้ตำลาวอ่ะเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขนะคะสำหรับ
ถือกี่งวดว่าหันก็ถือเบิดทุกคนนี่ ครับผม
ตัวเลขตำลาวนะคะของช่างโถนะคะ
ครับผม ครับผมลองเบิ่งลอง
ย้ำตัวเลขตำลาวให้ FC เนี่ยมือนี่ละ
ครับ
สรุป
04
04
94
94ตำไทย
ครับ ทำไทย 42
142กับ 94นำอยู่บ่
94นี่แหละครับก็
142กับ 94
ครับลองซื้อเบิ่ง
อ่ะลองซื้อเบิ่ง
ถ้าดังก็อย่าลืมมาถ้ามันถือ <laughs> อย่าลืมมา
ถ้าดังก็อย่าลืมมาบ้านป่าข้าวตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะท่านผู้ชม
ถือก็มาทำบุญ
ถือก็มาทำบุญน้ำกันอ่ะก่อน
เริ่มแดงขึ้นได้เลยเนาะแล้วแดงขึ้น
มองได้แดงสิดู
พอล่างแล้วมันแดงขึ้นไหมครับ
โอ้แดงละง่ามองตองอยู่เนาะ
เห็นบอล
อ๋อนะคะ
ตะเคียนหินกันเหรอ
สีงามเนาะค่ะเนาะ
ไม่บัดนี้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่หรอ
แน่
ที่หาที่พระนาบัดนี้
ผู้ใดเห็น
คอย
บอกเห็นแล้ว
เอามาคอยที่ศูนย์มันเป็นที่
เดี๋ยวจะเป็นบริเวณตรงนี้นะคะ ใครที่อยากจะส่องตัวเลขตำลาวตำไทยนะคะ ใครเห็นวันนี้ตำลาวก็ได้นะคะ ยาวไปจนถึงรัฐบาลไทยตัวใดล่ะฮะ
ตามนี้นี่
ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์เฮงๆรวยๆค่ะ แอดไม่ได้จดตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าลืมสมุดมานะคะท่านผู้ชม ได้04แล้วก็142นะคะ
ตามนี้
142แล้วก็อย่าลืม94ด้วยนะคะ
มันออกเพราะติดมันติดศูนย์ตลอดนะ
สำหรับคลิปนี้ FC เฮงๆรวยๆนะคะเด้อสวัสดีค่ะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก3251เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก3251นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ